สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมฉลองวันตรุษจีนกันแล้วในตอนนี้เนาะ วันนี้เราจึงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันในช่วงก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ นั่นก็คือการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ก่อนตรุษจีน เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปนะคะ ในปีผ่านๆมาของเราไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ ทิ้งไปกับการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าพอถึงเทศกาลวันตรุษจีนนี้เราจะงดการทำความสะอาดบ้านต่างๆนะคะ เพราะว่าใน ในความเชื่อนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรากวาดบ้านในวันตรุษจีนก็จะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปนะคะ เป็นเป็นความเชื่อตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ บ้านที่จะมีโชคดีไหลเข้ามาจะต้องเป็นบ้านที่สะอาดนะคะ ไม่รกรุงรัง ของตามพื้นไม่วางเกะกะนะคะ จัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดหน้าบ้านต้อนรับพลังงานดีๆนะคะ เงินจะได้ไหลมาเทมานะคะ สิ่งดีๆจะได้เข้ามาหาเรานะคะ จัดวางสิ่งของในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ทำความสะอาดห้องนอนนะคะ เป็นการเสริมความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัวนะคะ จะทำให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และทำอะไรก็จะราบรื่นนะคะ ทำความสะอาดห้องน้ำขจัดพลังงานด้านลบนะคะ ขัดถูทำความสะอาดบริเวณผนังนะคะต่างๆนะคะ ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดห้องครัวนะคะ รับ รับทรัพย์รับโชคนะคะ เพียงเท่านี้เองนะคะ เป็นการทำความสะอาดบ้านแบบง่ายๆนะคะ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ บ้านของเราก็จะสะอาดเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ ที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงต้อนรับปีใหม่จีนอีกด้วยนะคะ ก็สำหรับพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่จะเป็นวันไหว้แล้วนะคะเนาะ ทุกคนก็จะตื่นขึ้นมาแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะลุกขึ้นมาไหว้รถนะคะ ไหว้ ศาลพระภูมินะคะ สำหรับใครที่มีศาลพระภูมิก็ไหว้ทั้งศาลพระภูมิ แล้วก็ไหว้ทั้งรถด้วยนะคะเนาะ เพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ จะทำให้เราค้าขายแล้วก็ทำกิจการของเราก็จะรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็จะทำให้การงานของเราราบรื่นนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในช่วงวันตรุษจีนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆรวยๆนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ